สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำปากหม้อค่ะ วันนี้มีไส้กุ้งปูอัดไส้กรอกหมูสับค่ะ เรามาเตรียมไส้และผัดไส้หมูสับกันก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่หอมแดงซอย ใช้ประมาณ 50 กรัม ผัดไปเรื่อยๆจนหอมใส แล้วใส่หมูสับค่ะ หมูสับเราใส่ 250 กรัมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วตามด้วยต้นหอมซอย 200 กรัม ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ตบท้ายด้วยพริกไทยป่น 1 ช้อนชาค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ค่ะ เรามาทำในส่วนของแป้งปากหม้อ เริ่มจากแป้งมัน 175 กรัม แป้งข้าวเจ้า 175 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชาหรือ 1 หยิบมือค่ะ เติมน้ำสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ ใส่ทีละครึ่ง ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆนวด นวดให้เข้ากันแล้วคลายด้วยน้ำที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วพักเอาไว้ แป้งเหลวประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ มาทำในส่วนของน้ำจิ้ม จะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ คล้ายๆกับน้ำจิ้มลุยสวนค่ะ พริกขี้หนูสวน 20 เม็ด พริกจินดาเขียวนะคะ 10 เม็ด กระเทียมไทย 30 กลีบ ใบโหระพา 1 กรัมค่ะ ประมาณ 50 ใบ น้ำมะนาว 10 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 10 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำปลา 7 ช้อนโต๊ะค่ะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างที่จะประกอบเป็นปากหม้อต่างๆที่เราจะทำแล้วค่ะ มีไส้ มีกุ้ง มีไส้กรอก มีปูอัด นำไปนึ่งก่อนนะคะ น้ำจิ้มพร้อม กระเทียมเจียวพร้อมค่ะ ตั้งหม้อ พอน้ำร้อนแล้ว ตักแป้งละเลงปากหม้อ คนแป้งทุกครั้งนะคะ ที่จะละเลง ตักใส่กระบวยไม่ต้องเต็มกระบวยมากนักค่ะ เพราะว่าจะหนาเกินไป ปิดฝา พอสุกแล้วก็ใส่ไส้ค่ะ ใส่ไส้หมูสับที่เราผัดไว้เมื่อกี้ค่ะ เราอยากได้หน้าอะไรเพิ่มก็ตามใจเลยค่ะ วันนี้มีกุ้งมีปูอัดมีไส้กรอกค่ะ หรือจะห่อเฉพาะไส้หมูสับก็ได้ค่ะ ปากหม้อไส้กรอก หรือปากหม้อฮอทดอก ก็ห่อไปเลยค่ะ จะห่อให้มิดเลย หรือว่าจะเหลือปลายนิดนึงให้รู้ว่าเป็นไส้กรอกก็ได้ค่ะ หรือจะห่อแต่ไส้หมูสับแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ห่อปากหม้อปูอัดค่ะ ปากหม้อสูตรนี้อร่อยค่ะ แป้งนุ่ม ไส้อร่อย น้ำจิ้มอร่อยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ